สบายดีสบายดีมูเฟ่อนทุกคนพี่นอ้องปองปายสาวยูทูบเมื่อนี้ก็พาทุกคนมาเที่ยวทีท่องหลอ่อเป็นผับเป็นบาร์อยู่ที่แขวงสวรรค์นในเขตเนาะนะครไกรสอนพรมวิหารนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะทุกคนก็จะ,จะมีฟกซอง ต่อไปก็จะเป็นดีเจมาเปิดเพลงแหละต่อไปก็จะเป็นอินดีสดแนวเต้นเนาะแล้วแต่ว่าแขกจะขอเนาะหมักเพลงใดเนาะแต่ส่วนใลา่ก็จะเป็นแนวเพลงเก่าๆและของไทยแน่ของต่างประเทศเนาะนี่ก็คือเพื่อนสาวที่พากันมาเที่ยวเนะก็นในคลิปก็จะบริงยินเสียงเนาะเพราะว่าย่าน youtube เพิ่น แบรดลิกสิ์เนาะทุกคนเนาะ,ะาก,ก็ขอฝากซ่องกดจกดจสายหล่อนำในเด้อทุกคนก็มาชมแล้วอย่าลืมกดติดตามกดซับสไครกดสแสดงความคิดเห็นได้เด้อจ่าเด้อไปหล่อตลาดคักแน่นมือมือเศร้านี่กะไปหล่อหาปูกับโบเห็นปูนะบบมีปูบอกว่าพี่เพิ่นอยากได้ว่าจะเอาคลิปมาลงใน youtube เพราะว่ามาเบิ่งคลิปผัด ก้องมันบวโฟก,กัสนาะมันหลือมัวคลิปแบบมันมัวกันเลยได้ลือคลิปหันถิ่มเนาะเสียเงินขาฝากหลดไปหลอดตลาดละๆล่าเนาะเอาไปเอามาหลือบไดสร้ามคลิปมันมัวแห้งนะก็เลยบ่ไดเอามาลงให้พี่ๆทั้งหลายเบิ่งเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมสิการใส่ซีวิตของคนลาวเนาะก็ยังปกติคือเก่าบ่ว่าเงินสิเฟอบ่ว่าสิเป็นแนวใด โลกสิแตกพญาศิมากันยังขาดการสั่งสรรบ่ได้เนาะดึกดึกมากอะแขกก็เริ่มรลายเนาะบานี่ก็อยู่ใกล้ๆก,กับท่าดานนี่แหละเนาะตรงที่ผินจัดงานแข่งเฮือนี่แหละเนาะแล้วันทีชาเก้าก็จะเป็นการใส่บาตรเนาะก็จะไปใส่บาตรเทโวอะไรเงี้ยใส่บาตรขนมตอนคำก็จะเป็นเวียนเทียนอะไรเงี้ย อลอยกระทงเนาะก็ชิดเดกภาพบรรยากาศต่างๆมาใหาพ้พี่ๆทั้งหลายน้องๆทั้งหลายได้หับชมเนาะจา้าเด็กๆไปกะเริ่มที่ว่ามีการออกสเตปในหนึ่งเนาะขก่กะจะประมาณนี้เนาะคามาลินมาเที่ยวกับหมูก,กะแต่ประมาณนี้ตัวหมูที่มานําส่วนร้ายกัอยาแบบอยากนอนแน่อยกางชั้งแน่น,นะอันนี้ก็จะเป็นขึ้นมาลิน นักข้อคุณมะลิเดนตตีหกซองเนาะทุกคนนะแต่เขาฝากน้ำนอคันมูเพื่อนทุกคนที่มาเที่ยวกายอย่าลืมมาหนังจิบเบียอาหารก็มีขายเนาะทุกคนหนังจิบเบียอาหารก็มีขายพร้อมเนาะสั่งกินได้เลยเนาะราคากะโบแพงันไดเนาะห้านี่เนาะเพิ่ขึ้นอีกกะสามคนกับเมื่อไปอยู่สองแสนปลายกีบเนาะ สซลแซนไซจีบกับประมาณห้าร้อยบาทนี่แหละทุกคนห้าร้อยบอสห้าร้อยสี่ร้อยบาทซับเออสี่ร้อยบาท,บาท,บาทอาหารกันกะกับหมูที่มากะบ่แพงเนาะบ่แพงถึงว่าบ่แพงเพราะว่ามันมีทั้งอาหารมีทั้งเบียร์เนาะขามีแต่เบียร์กะราคานี่กะถือว่าแพงทุกคนอันนี้ก็จะเป็นช่วงดีเจเพืน่นมาลินซาวดนตรีเนาะให้ ที่ว่ายกโย,ยกกันเนาะแต่ตอนนี้เนี่ได้ทีไม่ได้ก็เลยบมโยกเนาะอันนี้ก็เริ่มได้ทีแล้วเนาะก็ะประมาณนี้แนละบงบ้าบงบ,อง,บ,อ,งบองเลยข่อยกันได้เนาะบงบองแบงแบง <c oughs> อันนั้นก็มีตนิดโทรศัพท์กับซึ่งกันนะกันก็ซึ่งก็มีแต่ข่อยผู้เดียวนะมวนผู้เดียวนะเ <c oughs> ต้นผู้เดียวเนะ <c oughs> อาก็ขอฝากซ่องน้ามูเพื่อนในเดย์จ้า ต้องเกียด,ดซ้ายเหระนะจ้าคนกันเริ่มลายแล้วนะทุกคนดึกๆไปกัเต็มเนาะภาพนี่กะจะมีสองสั้นเนาะ <c oughs> สั้นเทิงกับสมะนั่งได้เนาะสั้นเทิงกับสมาะนั่งได้เป็นสองสั้นแนละสั้นลุมนี่ก็จะเต็มเลยนะนะทุกคน ว่าการกินเบียร์ของลาวเฮานี่ผมมีแผวนละทุกคนในทุกเสร็ทศก,การเออวันเทศก,กาลมือแข่งเฮือนะเพิ่นเปิดแต่สามโมงแรงไตนะทุกคนการเมนพี่น้องชาวไทยพี่น้องต่างประเทศที่จะมาลินกันมาได้เนาะเพิ่นเริ่มเปิดแต่สามโมงเนาะวันที่สนะิบเก้าสามสิบเนาะ จะเริ่มแล้วนะเริ่มเริ่มที่จะออกลิงออกไลน์นะส่วนนี้ก็เป็นส่วนเต้นโยกเยก,ยก,ยกหมู่สาวค่อยๆกันมีแต่สาวโสดน,นะมากันแต่สามคนนะสาวโสดโสดมาสามโสดมีลูกติดสองนะโสดบ่มีภัยเลยหนึ่งนะ มีบรรยากาศกันประมาณนี้เนาะทุกคนนะขรจะคลิปและการบรรยายเพียงเท่านี้เด้อจ้าบ๊ายบาย